ก็อย่างที่หลายคนได้รู้กันนะคะว่าคาเฟอีนในกาแฟเนี่ยมีทั้งข้อดีและข้อเสียค่ะ และแน่นอนว่าการดื่มกาแฟมากจนเกินไปเนี่ยอาจรบกวนการนอนหลับในตอนกลางคืนค่ะ รวมไปถึงอาการติดคาเฟอีนที่ทำให้เกิดอาการปวดหัวมือสั่น และอาการข้างเคียงอื่นๆค่ะเมื่อขาดกาแฟ และในคลิปนี้นะคะเราจะมาดูกันว่าดื่มกาแฟอย่างไรให้ได้ประโยชน์และไม่เป็นโทษต่อร่างกายค่ะ อันดับแรกนะคะคือการสังเกตอาการของตัวเองหลังดื่มกาแฟให้ดีค่ะ เพราะว่าเราเนี่ยควรจะต้องรู้ลิมิตของตัวเองนะคะว่าเราสามารถดื่มกาแฟได้วันละกี่แก้ว ทราบถึงปริมาณที่เหมาะสมในการดื่มกาแฟต่อวันของตัวเราค่ะ ต่อมานะคะควรเลือกเป็นการดื่มกาแฟดำแทนที่จะเป็นกาแฟนมค่ะ เพราะคนส่วนใหญ่เนี่ยที่ดื่มกาแฟจะอ้วนขึ้นค่ะ เป็นเพราะว่าน้ำตาลหรือนมที่มากับกาแฟนั่นเองค่ะ และหากเป็นคนที่ติดกาแฟและต้องการใช้ประโยชน์จากคาเฟอีนจริงๆเนี่ยก็ควรเลือกเป็นกาแฟดำนะคะ เพื่อให้ได้รสชาติและประโยชน์จากกาแฟล้วนๆค่ะ แทนที่จะเป็นกาแฟนม ไม่ดื่มกาแฟจนรบกวนการนอนหลับพักผ่อนนะคะ ควรดื่มกาแฟในปริมาณหรือช่วงเวลาที่เหมาะสมค่ะ และช่วงเวลาที่งดการดื่มกาแฟเนี่ยจะเป็นช่วงหลังสี่โมงเย็นเป็นต้นไปค่ะ ไม่ดื่มกาแฟในขณะที่ท้องว่างนะคะ เพราะว่าการดื่มกาแฟในขณะที่ท้องว่างเนี่ยอาจเข้าไปเร่งการหลั่งกรดย่อยอาหารในกระเพาะอาหารได้ค่ะ ดังนั้นหากจะดื่มกาแฟเนี่ยควรดื่มไปพร้อมๆกับอาหารเช้าก็จะช่วยป้องกันเรื่องนี้ได้ค่ะ ไม่ดื่มกาแฟในตอนกลางคืนทุกๆคืนนะคะ เพราะหลายคนเนี่ยเลือกที่จะดื่มกาแฟทุกครั้งที่ต้องอยู่อ่านหนังสือหรือทำงานในตอนกลางคืนค่ะ เพื่อที่จะลดความง่วงนอน และถึงแม้ว่าฤทธิ์ของคาเฟอีนเนี่ยจะช่วยให้สมองตื่นตัวได้อย่างชั่วคราวนะคะ แต่ก็ไม่ควรดื่มกาแฟในเวลากลางคืนอยู่ตลอดเวลาค่ะ เพราะว่าสมองเนี่ยก็ยังต้องการการพักผ่อนที่แท้จริงมากกว่านะคะ กินแคลเซียมทดแทนค่ะ เพราะว่าถ้าเกิดดื่มกาแฟเป็นประจำเนี่ยควรกินอาหารที่เป็นแหล่งแคลเซียมให้มากยิ่งขึ้นนะคะ อย่างเช่นนมหรือปลา เพื่อทดแทนแคลเซียมที่สูญเสียไปกับปัสสาวะ และลดความเสี่ยงต่อโรคกระดูกพรุนอีกด้วยค่ะ กินผักและผลไม้ให้มากยิ่งขึ้น และดื่มน้ำเปล่าให้มากๆค่ะ เพราะการดื่มน้ำสะอาดเนี่ยจะช่วยชดเชยการสูญเสียน้ำจากฤทธิ์ในการขับปัสสาวะของคาเฟอีนค่ะ และเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆ อย่าลืมกดติดตามกันนะคะ